สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รัก ท่านผู้ติดตามที่เคารพ วันนี้ลุงนัสจะเสนอในช่องของลุงนัสเองนะฮะง่ายๆสไตล์ลุงนัสวันนี้เราจะมาทำ ตำน้ำพริก แล้วก็ปรุงน้ำพริกแกงป่าด้วยกันนะฮะแกงป่าปลาแสนอร่อยเราตำน้ำพริกเอง วันนี้เดี๋ยวมาสอนเรื่องตำน้ำพริกนะฮะ เนี่ยนะฮะส่วนประกอบของการที่เราจะเอาไปโขลกทำเป็นแกงป่าก็คือ กระชายนะฮะกระชายนี่ก็ซื้อมานะฮะแล้วก็มาหั่นๆนะฮะ หั่นๆเพื่ออะไรเพื่อเวลาเราตำจะได้ง่าย และกระชายเนี่ยที่หั่นเฉลียงเนี่ยไว้ใส่นะฮะ แล้วก็มีกระเทียมนะฮะแล้วก็มีพริกแห้งแล้วก็พริกแดงจินดาแล้วก็พริกบุบสักหน่อยหนึ่งใส่เพื่อความสวยงามนะฮะ มาติดตามมาก็แล้วกันนะฮะพริกใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ท่านชอบก็แล้วกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นกระเทียมพริกอะไรก็แล้วแต่นี่ปลานะปลานี่โลกว่านะฮะตัวเดียวโลกว่านี่100 กว่าบาทนะฮะประมาณ122 บาทนะฮะ โอ้ปลาเปลือก็แพงเนาะ วันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะฮะเนี่ยมีมะเขือเปราะด้วยมะเขือเปราะนี่ผมก็แช่น้ำเกลือเอาไว้นะเดี๋ยวก็ไปล้างอีกทีหนึ่งป้องกันมันดำเร็วสีไม่สวย แล้วมีโหระพานะใบโหระพานะฮะ เพื่อเอามาใส่นะฮะ ให้มันมีกลิ่นน้ำหอมหน่อยหนึ่งนะฮะ มาดูกันแล้วกันนี่คือครกแต่ขาดสากสากหายไปไหนไม่รู้ยังหาไม่ได้เดี๋ยวหาได้แล้วก็จะมาตำแล้วกัน รอสักครู่ อ๋อไม่เป็นไรนะก็นี่ครับพริกนะฮะพริกที่เราจะไปโขลกก็มีเนี่ยพริกแดงจินดาแล้วแต่ชอบเลยแล้วก็พริกแห้งนะพริกแห้งให้มันหอมนะฮะพริกแห้งนี่จะตำง่ายๆก็ต้องเอาไปแช่น้ำก่อนสัก5 นาทีทิ้งเอาไว้มันจะ ไม่เหนียวพอนะฮะ ตอนนี้ขอโทษด้วยนะที่ต้องบังนะถ้าไม่บังถ้าไม่เอามือบังเนี่ยพริกไม่กระเด็นเข้าตานะตอนนี้สอนให้เห็นวิธีอาจจะช้าสักหน่อยหนึ่งแต่ ก็ทำเป็นนะทำตามก็คือทำเป็นกันเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นลุงนัสก็ไม่มีเวลาอะไรมาโฆษณาปาร์ตี้อะไรหรอกนะฮะก็นี่แหละใช้วิธีนี้แหละ <laughs> นะง่ายๆสไตล์ลุงนัสนะชอบก็ติดตามกันก็แล้วกันเราไม่ว่ากันนะ ตามสะดวกครับตามสะดวกอ่ะ อันนี้มาโขลกนะมาโขลกนะก็ใส่ไปให้เห็นแล้วว่าใส่อะไรไปบ้างเนาะ แล้วเราก็มาโขลกนะตอนนี้ก็ใส่พริกลงไปนะพริกนี่ก็อย่างที่บอกพริกแห้งแล้วก็พริก แดงจินดา ชอบเผ็ดก็ใส่มากไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยเนาะ ก็แล้วแต่เลยแกงป่านี่ก็เพื่อสุขภาพเลยนะไม่มีอะไรจะไม่สุขภาพเลยเพราะว่า แกงป่าของเราเนี่ยเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะเลยตอนนี้ก็อาจจะตำให้ท่านเห็นไปเลยนะวิดีโอของเราไม่ตัดนะไม่ตัดนะฮะ ท่านที่ไม่เป็นจะได้เป็นด้วยนะโขลกไปนะฮะโขลกไปเอาพริกใส่ก่อนเนาะพริกแห้งกับพริกแดงจินดาใส่ก่อนนะครับโขลกไปโขลกไปนะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะพริกก็ละเอียดพอหยาบๆแล้วก็จะเอากระเทียมเนี่ยทยอยใส่ลงไปนะฮะแล้วก็จะตำกระเทียมนะฮะทำตามนี้เลยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยมันจะไปวัดตามตายตัวไม่ได้นะอาหารไทยนะฮะ มันแล้วแต่เราชอบนะฮะ แล้วแต่เราชอบ นะอันนี้โขลกนี่น้ำพริกแกงป่านะ ก็บอกไปแล้วนะฮะก็มีพริกแห้งนะฮะแล้วก็พริกแดงจินดานะฮะแล้วแต่ชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยใส่น้อยแล้วก็หอมแดงนะฮะก็เอาไปโขลกนะก็เหมือนกันแหละไม่ต้องไปนับหัวหรอกนะท่านชอบอะไรก็ใส่ไปนะฮะเนี่ยโขลกพอหยาบๆพอนะแต่ยังไม่ได้ใส่ตรงนี้นะอันนี้กระชายที่หั่นไว้แล้วเห็นไหมฮะ กระชายที่เราหั่นไว้ว่าให้มันสั้นๆนะจะได้โขลกง่ายไง เนาะนี่ฮะกระชายก็โขลกไปเพราะแกงป่าเนี่ยสิ่งที่ขาดไม่ได้คือกระชาย ถ้าขาดกระชายแล้วมันไม่ใช่แกงป่าแล้ว <laughs> นะก็โขลกกันไปเนี่ยตามลุงนัทมาแล้วท่านก็จะเป็นนะฮะทำด้วยฝีมือตัวเองไม่ต้องไปซื้อเลยนะฮะเครื่องแกงป่าเราทำเองเลยเนาะ แต่ท่านใดไม่เป็นหรือขี้เกียจมานั่งโขลกก็ ไปซื้อเอานะฮะทีนี้ลุงนัทจะอนุรักษ์อาหารไทยๆของเราสมัยก่อน นะฮะคุณยายของเราเนี่ยโขลกกันป้องเป้งป้องเป้งปึงปังปึงปังนะวันไหนที่จะไปทำบุญก็ทำเนี่ยโขลกกันแต่เช้าเลยนะสมัยก่อนทำอาหารแต่เช้ามืดเข้าใจไหมนะโอ้ยตำน้ำพริกตำอะไรกันเนี่ยนะนี่คือสูตรคุณยายเก่าๆแก่ๆกันเลยละนะฮะสูตรแกงป่านะฮะสูตรเป็นแบบนี้จริงๆนะฮะท่านชอบอะไรมากท่านก็ใส่ไปตามนั้นนะฮะเพราะมันแกงป่าอยู่แล้วเขาไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะฮะ เข้าใจคำว่าแกงป่าไหม <laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวจะไม่ติดตามกันเน่ติดตามสินะบางคลิปอาจจะไม่ได้พูดเพราะว่ามันง่ายนะฮะก็ไม่ได้พูดพอไม่ได้พูดท่านก็ไลน์มาถามท่านก็ ไลน์มาถามแล้วก็ท่านก็บางท่านก็แชทมาอะไรมาบอกว่าทำไมไม่พูดอยากจะฟังเสียงบ้างก็ได้จ้าตามใจเสมอนะฮะ นี่เสร็จแล้วนะฮะแกงป่าไม่ต้องละเอียดมากนะนี่เห็นไหมฮะเสร็จแล้วนะหน้าตาสะสวยทีเดียวลองทานไหม เอามาเดี๋ยวป้อนให้ <laughs> อ่ะแล้วก็ไปตั้งกระทะสักหน่อยหนึ่งนะฮะเพื่อจะให้แกงมันหอมขึ้นเพราะมันเป็นแกงป่านะเพราะฉะนั้น ยังไงเราก็ใส่น้ำมันแต่น้ำมันที่ใส่เป็นน้ำมันอย่างดีนะขวดก็หลายร้อยอยู่เหมือนกันเนาะ ไม่ใช่เอาน้ำมันโนเนมมาใส่นะแต่เราไม่บอกยี่ห้อหรอกนะ น้ำมันก็เป็นน้ำมันอย่างดีเนี่ยนะฮะเราก็ไปใส่เพื่อผัดให้แกงมันสุกหรือจะปวดท้องเอาจริงๆไม่ผัดก็ได้นะใส่ก็ได้แต่ว่ามันจะไม่หอมมันไม่ถ้าเราไปซื้อมาเนี่ยไม่จำเป็นต้องผัดนะนี่เราทำเองนะฮะสดๆนะก็ขอผัดให้มันพริกมันหอมๆหน่อยก็แล้วกันเนาะ นะขอผัดให้พริกมันหอมๆสักหน่อยหนึ่งเนาะ เนี่ยใครจะผัดก็ตามใครจะไม่ผัดก็ตามเนาะอันนี้ใส่ลงไปเห็นไหมฮะ ง่ายๆสไตล์ลุงนัททำกันง่ายๆเลยเนาะก็ผัดกันไปนะฮะ ผัดกันไปจริงๆแล้วตั้งใจจะแกงมันในกระทะเองนะแต่ปลาตัวมันใหญ่เกิน ใส่กระทะแล้วไม่รู้จะเอาปิดอะไรเดี๋ยวเหม็นคาวนะ นี่นะฮะก็คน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 ไปนะครับอาหารไทยเนี่ยทำง่ายนะอย่าเพิ่งไปลืมสูตรไทยซะเนาะสูตรไทยของเราเองตั้งแต่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณทวดคุณอะไรหน่อยๆเยอะแยะเนี่ยเขาทำกันมาเนาะ แล้วก็อร่อยด้วยนะฮะถ้ายังติดใจอนุรักษ์ของเก่าๆอยู่ก็ตามลุงนัสนี่แหละนะ ลุงนัสก็จะทำให้นะฮะ ทำให้ดูลุงนัสทำให้ดูเนี่ยทำแล้วต้องทำเป็นนะฮะ ทำไม่เป็นก็ไม่ต้องดู <laughs> จริงๆทำก็อยากให้ทุกคนเนี่ยทำได้เป็นทำได้ทานกันง่ายๆเราชอบรสไหนเราใส่ได้รสนั้นไงนะ ชอบรสอะไรก็ใส่ได้ตรงนั้นไม่ต้องไปจำเข้ามาว่าเอาไอ้นี่มานะเอาไอ้นั่นมานะก็ท่านจะจำก็ตามใจนะแต่ของลุงนัสไม่ต้อง ท่านชอบรสอะไรก็ใส่รสนั้นเพราะอาหารไทยเนี่ยไม่มีสูตรหรอกจะบอกให้นะฮะ บ้านนู้นชอบหวานก็ใส่หวานบ้านนี้ชอบเค็มก็ใส่เค็มนะฮะมันเป็นแบบนั้นจริงๆเราจะมาบอกไม่ได้ว่าใส่นี่นะกี่ถ้วยใส่นี่นะเท่านั้นเท่านั้นโอ้ แต่ละบ้านเขาไม่ได้ทานเหมือนกันซะที่ไหนล่ะนะบางภาคก็ไม่เหมือนเลยด้วยซ้ำนะฮะ เนี่ยผัดเสร็จแล้วก็ยกออกไปนะฮะยกออกไปแล้วไม่เอากลับมาแล้วนะเลิกอ้าวไม่ใช่ก็เอาน้ำ <laughs> มาตั้งนะฮะนี่นะฮะเอาหม้อแกงมาแล้วก็ใส่น้ำที่เห็นน้ำอย่างนี้คือเป็นน้ำล้างครกด้วยเขาบอกว่าน้ำล้างครกเนี่ยนะมันขลัง <laughs> โอเคนะฮะก็ใส่ไปแล้วตอนนี้ก็ไม่ต้องรอน้ำร้อนหรอกเพราะว่าเราก็เนี่ยตัก พริกที่เราคั่วไว้แล้วพริกแกงป่าของเราที่เราคั่วไว้แล้วเนี่ยนะฮะ เอาไปใส่ในหม้อได้เลยนะฮะเอาไปใส่ได้เลยตอนนี้เรายังไม่ได้ปรุงอะไรเลยเนี่ยยังไม่ได้ปรุงนะยังไม่ปรุงนะฮะ ยังไม่ปรุงนะเนี่ยนะนี่คือวิธีทำน้ำพริกเสร็จแล้วนะสูตรของน้ำพริกก็บอกไปแล้วถ้าไม่เข้าใจก็ถามกันได้ใน LINE หรือว่าถ้าใครมีเฟซก็ถามได้ในเฟซนะฮะ ใครแชทได้ก็แชทมานะตอบให้ไปหลายรายละวิธีแกงนี่ก็บอกเป็นคร่าวๆไป ชอบอะไรก็ใส่สิ่งนั้นเนาะไอการตำน้ำพริกก็หลักๆก็บอกไปแล้วเนาะเนี่ยเห็นไหมเดือดพลุ่งเดือดพร่านเดือดซ่านเดือดซ่าเดือดอะไรก็แล้วแต่เรียกว่าเดือดก็แล้วกันนะต้องเดือดแบบนี้นะ ถ้าไม่เดือดแบบนี้แล้วอย่าใส่ปลาเดือดแบบนี้เนี่ยทำอะไรล่ะตอนนี้เราปรุงได้นะ ปรุงได้เลยชอบรสไหนปรุงได้เลยที่บ้านชอบรสอะไรล่ะ อะรถเมล์รถเบนซ์รถยี่ห้อไหนเอาไม่ใช่อันนี้ใส่เกลือนะใส่เกลือ <laughs> คลายเครียดกันหน่อยนานๆมาทีนึงอันนี้ใส่เกลือไปนะฮะเพราะแกงเราไม่ได้ใส่เกลือนะนี่ใส่เกลือไปพอประมาณเดี๋ยวมันแก้ไม่ได้เวลามันเค็ม ถ้าไม่เค็มเราก็ค่อยเติมน้ำตาลไปนะ อันนี้ใส่ผงฟรุ้งฟริ้งนะเนี่ยไอ้ผงฟรุ้งฟริ้งเนี่ย <laughs> วันนั้นทำแล้วลืมปิดอ่ะลืมปิดแล้วผมปรากฏว่าฝนมันแรงมากครัวหลังบ้านมันสาดเข้ามานะแล้วก็มีผงชูรสนะฮะ ผงชูรสลงไปด้วยท่านไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ ไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะเนี่ยที่ใส่ลงไปก็ มีผงปรุงรสฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งเนี่ยนะฮะ แล้วก็ผงชูใจเนี่ยแหละฮะเห็นไหมฮะใส่ลงไปไม่ได้มากมายอะไรเลยนะเขาเรียกว่าแกงป่าไม่ต้องไปปรุงอะไรมากนะแต่มันก็อร่อยเพราะว่าเนื้อปลาของเราจะหวานเพราะปลาค่อนข้างจะสดเนาะ มันอร่อยอยู่แล้วนะฮะทำอาหารนะใช้ปลาเนี่ยใช้ปลาใช้หมูใช้ไก่เหมือนกันหมดอ่ะมันอร่อยอยู่แล้วนะอร่อยอยู่แล้วนะฮะ เนี่ยเดือดพลุ่งพล่านพลุ่งพล่านพลุ่งพล่านเดี๋ยวขอไปชิมกันหน่อยที่ว่ามันขาดรสอะไรเอาช้อนมาช้อนเร็ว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  เดินหยิบเองว่าทำคนเดียว <laughs> พูดไปงั้นแหละ <laughs> เดือดพลาลาลาเลยเนี่ยแหมแทบตักไม่ได้นะมันไม่ยอมติดนะขอไปชิมข้างนอกหน่อยนะเดี๋ยวเสียมารยาท สุดยอด แล้วก็ทิ้งช้อนลงถังขยะไปใช้ครั้งเดียวสะอาดมาก <laughs> ไม่ใช่เก็บไว้ก่อนบาสบอกแล้ววันนี้มาก็ตลกตลกให้ฟังนะมันยังขาดอยู่นะมันยังขาดเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไป มันขาดเพราะว่าเราตำน้ำพริกแกงเองไงเราไม่ได้ใส่แบบเขาอันนี้ขาดเค็มอยู่แต่เราก็ต้องใส่น้ำปลาลงไปน้ำปลาเห็ดหอมนี่น้ำปลาเห็ดหอมนะจ๊ะ ใส่น้ำปลาเห็ดหอมลงไปนะ แล้วแต่ท่านไงท่านชิมว่าขาดอะไรท่านก็ใส่ลงไปนะท่านไม่ต้องไปกลัวว่าเอ้ยลุงใส่อะไรเนี่ยมันขาดลุงใส่อะไรลุงโอ้โหไม่ต้องตกใจชอบรสไหนก็ใส่รสนั้นนะฮะชอบรสอะไรก็ใส่รสนั้นนะฮะ ยกเว้นเอารถเมล์รถบัสรถเบนซ์มาใส่ในนี้ไม่ได้เข้าใจไหม <laughs> ชอบรสไหนก็ใส่รสนั้นจ้ะเนี่ยก็จับปลามาแล้วก็ใส่ได้เลยนะฮะปรุงเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะใส่ได้เลยนะฮะก็ไปจับปลามานะฮะ ก็ใส่ได้เลยปลาอะไรตัวละ100 กว่าบาท แพงจัง กับข้าวมื้อหนึ่ง100 กว่าบาท <laughs> แล้วก็ยังมีผักอย่างอื่นด้วยเนาะ นี่เอาปลามาใส่แล้วก็ดูกันชัดๆเราดูช้าๆนะคนแก่ทำอะไรเนี่ยต้องสอนลูกสอนหลานให้มันเป็นนะฮะอนุรักษ์ไว้นะ แกงป่าของเราคือไม่ต้องไปนั่นเผื่อว่าหมูเราใช้ ซื้อน้ำพริกเขาตลอดเลยแล้วเราก็จำไม่ได้ว่าไอ้คนโขลกน้ำพริกที่มันจะขายมันตายไปล่ะนะเราจะเอาอะไรไปสอนลูกหลานล่ะให้เขาซื้ออย่างเดียวเหรอไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เพราะฉะนั้นต้อง โขลกน้ำพริกเองให้เห็นด้วยแล้วก็มันก็ไม่ได้ยากเย็นเลยนะง่ายง่ายเพราะอะไรสไตล์ลุงนัสแล้วก็ปิดฝาหม้อแกงบึ๊บลงไปนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดสักพักหนึ่งนะให้ปลามันพอสุกอย่าให้มันเละนะอย่าให้มันเละนะตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่มะเขือเลยอย่าให้มันเละนะฮะให้มันพอแบบสุกอะพอสุกๆอะเนื้อยังแข็งแข็งอยู่นะ เนื้อยังแข็งอยู่นะประมาณนั้นนะฮะและเดี๋ยวเราก็จะมาทำต่อไปนะฮะหวังว่าบรรดา หนูๆน้องๆคงไม่มีใครแก่เกินลุงนัสแล้วล่ะนะหนูๆน้องๆหนูๆน้องๆสุภาพบุรุษสุภาพสตรีอยากจะทำเองทำได้แล้วก็ทำง่ายๆด้วยของลุงนัสเนี่ยถ้าไม่ง่ายลุงนัสจะไม่ทำเด็ดขาด อะไรที่มันยุ่งยากอะไม่เอา เราต้องทำง่ายๆในสไตล์ของลุงนัสแล้วก็อร่อยไม่ใช่ว่าง่ายแล้วไม่อร่อยก็ไม่ทำถ้าไม่อร่อยไม่ทำนะ ง่ายๆต้องอร่อยด้วยนะฮะลุงนัสไม่ค่อยเน้น ความสวยงามที่ไม่อร่อยลุงนัสจะเน้นที่ความอร่อย แล้วก็ทำแล้วก็ทานได้เนี่ยนะฮะเนื้อปลายังแข็งๆอยู่เห็นไหมฮะ เนี่ยเราก็ใส่มะเขือลงไปนะฮะมะเขือเปราะนะฮะท่านชอบถั่วฝักยาวนะฮะชอบอะไรก็แล้วแต่ท่านสามารถใส่ได้หมดนะฮะผักแกงป่าเนี่ยท่านสามารถใส่ได้หมดเลยผักชีอ่อนที่ลูกผักชีอ่อนก็ใส่ได้แต่นี้มันไม่มีจริงๆแล้วถ้าใส่ลูกผักชีอ่อนเนี่ยมันก็จะอร่อยขึ้นสำหรับคนที่ไม่ใช่ลูกผักชีสิ ลูกอะไรนะ ลูกอะไรเอ่ยไม่จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้วกันเอาปิดฝางั้นไม่แนะนำไปหาเอง <laughs> ลืม ปิดฝาแล้วนะฮะชอบอะไรก็ใส่ไปเถอะนะ แกงป่าก็แล้วกันชอบอะไรก็ใส่ <laughs> สไตล์ลุงนัสต้องเป็นอย่างนี้อย่าไปนึกมากไม่เอาเครียดนะปิดฝาไว้นะปิดฝาไว้ <laughs> ก็ดีแหละเขาเรียกว่าง่ายๆสไตล์ลุงนะอย่าไปเครียดกับมันแกงจำอะไรไม่ได้ไม่ต้องไปใส่นะจำได้ถึงใส่แน่ ปิดฝาไว้นะฮะปิดฝาไว้ประมาณนี้เลยเนี่ยนะลุงนัสไม่ได้ตัดไปไหนเลยล่ะนะฮะ แหมก็ต้องขอโทษด้วยทำไมมันยาวกว่ายาวหน่อยไม่ได้เหรอลุงนัสนานๆจะมีเวลาลงคลิปทีนึงนะจ๊ะสงสารเถอะอ่ะ เปิดให้ดูอันนี้สุกแล้วนะมะเขือก็สุกแล้วมะเขือนี่สุกง่ายตามที่ลุงนัสบอกไว้มะเขือมันสุกง่ายนะมันอ่อนนอกแข็งในฮะข้างนอกมันแข็งข้างในมันอ่อนนะฮะไม่ต้องกลัวว่ามะเขือถ้าให้สุกกว่านี้มันเละเนี่ยใบ โหระพานะฮะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาโหระพานี่โหระพาที่บ้านเองแหละ <laughs> นะฮะโหระพาที่บ้านมันจะชุดสุดท้ายแล้วมันก็มีเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ใส่ลงไปนะฮะแล้วก็ปิดสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าให้มันสลบสไลไม่ได้สติแล้วก็เราก็ได้จัดการกับมัน <laughs> เอาเสร็จแล้วเนี่ยนี่นะฮะสวยไหมครับสวยขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามลุงนะฮะขอโชคดีทุกๆท่านเลยสวัสดีครับผม